ไงครับ ผม TooN เองก็วันนี้มาถ่ายที่บ้านอีกแล้วนะครับ ไก่ที่ไม่ได้ถ่ายหลายวันเพราะว่า <laughs> จับไว้ที่คอกนี่หมดแล้ว แล้วก็ที่สวนไม่มีไก่สักตัวแล้ว เหลือแต่แม่ดำตัวเดียว แล้วก็เลยเอาตาข่ายมาไว้ที่นี่ แล้วก็หลุดมาหนึ่งตัว จริงๆ แล้วหลุดมาทุกวัน แล้วก็จำเป็นต้อง <laughs> ใช้นี่เลย ตัวอะไรวะ เมื่อกี้ตัวอะไร นี่ก็เนี่ย ใครจำตัวไหนได้บ้าง ผมจำไม่ได้ แต่จำได้ไอ้ตัวใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ชื่อไอ้อีแร้ง แล้วก็แม่ ก็ตามจริงนะ ให้นอนตรงนี้แหละ แต่ว่าคือกลัวของเป็นรอยอะไรแบบนี้ แบบว่าเป็นขี้รอยขี้ไก่อะไรแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ทำ ตามนี้ เหลือไม่ใช่กี่ตัว หนึ่ง สอง เหลือประมาณเจ็ดตัว สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เจ็ดตัวเหลือแค่เนี้ย ว่าโดน ตอนนั้นผมเอาไอ้พ่อใหญ่มาไว้ที่นี่ด้วย แล้วพ่อใหญ่ก็เลยจิกลูกตายตัวนึง แล้วก็อีกตัวนึงที่เคยถ่ายคลิปไว้ตายไปแล้ว ดูรอบคอกเลย นี่พ่อใหญ่ เริ่มกลัวคนแล้ว ห่านก็ร้องดังเหลือเกิน นี่ รู้ใช่ไหมว่าต้นอะไร สามต้นเนี่ย <laughs> ต้นกระท่อม ไม่รู้เขาตั้งแต่ถูกกฎหมายก็มีคนเอามาปลูกกันเยอะนะ พอเราเดินมาทางไหนมันจะมาทางนั้นเองแหละไก่ มันเป็นลูกพ่อใหญ่หมดเลย ไก่ชนใต้กับไก่ชนของทางฝั่งบนน่ะมันไม่เหมือนกัน ทางนู้นจะเป็นไก่แข้งมากกว่า ของเราจะเล่นไก่เดือยแบบใส่เดือยเหล็กแล้วก็ไปตีกันอะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่กล้าหรอก แม่งเลี้ยงเอาเท่ไปเฉยๆ นกเอี้ยงร้องเสียงดังเกิน แล้วก็ไอ้ที่นี่ไม่ใช่ว่าอะไร ไม่ใช่ว่าร้อนเกิน เป็นหญ้าเนี่ย ยาฆ่าหญ้าตรงนั้น ก็เลยสัตว์แต่แถวนี้ก็เลยสูญหายไปสักพักหนึ่งเลยแหละ ไส้เดือนแม่งขุดก็ไม่เจอเลย เพราะว่ารอยยาฆ่าหญ้าหรือว่าอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าอย่างไงนะ รก แล้วก็ตัด วันนั้นตัดหญ้าไม่ทันด้วย แล้วก็นี่ใบกระท่อม ไม่เคยกินนะ อย่าถามว่ากินไหม ไม่กิน กินทำไมล่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหลายต้นเลย เดี๋ยวไปดูก็ได้ ไหนก็ดูถ่ายไก่แล้ว มาถ่ายหลังบ้านให้ดูนานๆ ทีเอง เพราะว่าไก่มีน้อยเหลือเกินที่บ้าน ที่สวนก็แม่งงูก็กินหมดอะไรแบบเนี้ย อยากถ่ายทุกอย่างนะ แต่ว่าคือ แล้วก็ต้นทุเรียนที่อยู่ด้านในด้วย ไม่ได้เอาออกมา แล้วก็ตรงนี้ รู้สึกคิดถึงช่องเก่าที่เอาไก่มาวางกัน มาซ้อมกันตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ต้น ใบเตย เออ ใช่ ฝั่งเนี้ยเขาทำเป็นสวนเลย ไม่ใช่ของผมนะ โอเค ไป อือหือ เดี๋ยวโดนทิ่มตีนไปไหมนั่นน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ถ้าทิ่มแม่งตีนทะลุแน่ <laughs> ไปเดินต่อ เดินต่อ ไปดูฝั่งคอกห่านทางนี้บ้าง อันนี้ก็ปล่อง อันนี้ที่เคยอยู่เมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ที่ว่าผมถ่ายแมงป่อง แล้วก็มัน อยู่ใต้เนี้ย ตามนั้นแหละ แล้วก็อันนี้เดินเข้าไปได้นะ แต่คือใบไม้แบบนี้มันมี เผื่อมีตัวอะไรซ่อนอยู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แม่งไม่ได้เอาไอ้ที่นู่นมาให้ด้วย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ ห้า แล้วก็หก ตรงนู้นเจ็ด แล้วก็แปด เก้า เก้าต้น แล้วก็ฝั่งนู้น 10 11 12 เฮ้ย ประมาณ 12 ต้นอะ ทำไมเขาทำให้รกเลยวะ เฮ้ย ใครที่เป็นคนเอามาตีเนี่ย คือเดินไม่ได้เลยนะ เขาไก่งวง เดี๋ยวก็หาตัวผู้ให้ อันนี้ของแพง น้ำมันก็แพง ทุกอย่างแพงหมดยุคนี้ <laughs> อยากจะซื้ออะไรมา นั่งก่อน เอาปลา เอาประหยัดงบสุดแล้ว บอกจมปลาไหล เดี๋ยวต้องทำ ต้องซ่อมแซมใหม่เยอะเลยอ่ะ แล้วก็เอาไปดักอีก ไม่รู้จะดักที่ไหนนะ เพราะมันยากแล้วยุคนี้ มันไม่ได้ทำให้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เออ ไก่ข้างบ้าน แป๊บเดียว ถ้าไม่มีคนพูดแทรกเดี๋ยวไปถ่ายให้ แต่ว่ามีติดไว้คลิปนี้ด้วย ไม่ใช่เชียนี่นะ เชียนี่ไม่รู้ไก่ใคร โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับช่องคนใต้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ